สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง สาระไร้ ทำอะไรไม่ให้ไร้สาระนะครับ วันนี้ผมมีเกมกระดานอันนี้ฮะ มาแนะนำให้ เกม เอแม็ท ครับ มันเป็นเกมต่อสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ เอาไว้เล่นในช่วงที่หลายๆคนอาจจะต้องกักตัวนะครับช่วงนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็ นอกจากสนุกแล้วเนี่ยยังได้ความรู้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันเล่นยังไง ในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้เรามั่ง กติกาเป็นยังไง ครับผม สำหรับในกล่องนะครับ เขาก็จะมีนี่ฮะ ถุงใส่ตัวเบี้ยนะครับ อุ้ย ขาดเลย นี่ฮะ ตัวเบี้ยเป็นอย่างนี้ ก็จะมีมาให้100ตัวนะครับ คู่มือ มีคู่มือมาให้ด้วย เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ มี จะเรียกอะไรดี แท่นสำหรับวางตัวเบี้ยนะครับ 2 อัน แล้วก็มีกระดาน อันนี้เป็นกระดานกระดาษนะครับ เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่2ถึง4คนนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย กติกาและวิธีการเล่นครับ
ครับผม ก่อนจะไปถึงวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็กติกานะครับ เรามาดูจากกับ อุปกรณ์กันก่อนนะครับ เจ้านี่คือกระดานนะครับ มีทั้งหมด 225 ช่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยช่องคะแนนธรรมดาก็คือพวกนี้นะฮะ เนี่ยไม่มีสีอย่างนี้นะครับ ช่องคะแนนธรรมดา กับช่องคะแนนพิเศษ ก็คือ เนี่ยช่องที่มีสีนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอก เรามารู้จักกับ ช่องสีแดงกันก่อนเลยครับ สีแดงนะครับ อันนี้คือช่อง คูณ3ทั้งสมการนะครับ หมายความว่า หากเราต่อสมการนะครับ ของเราแล้ว มีเบี้ยตัวใดตัวหนึ่งของเราวางทับ ลงไปในช่องนี้ สมการทั้งสมการนั้นของเรา จะได้ คูณ3นะครับ เพิ่มขึ้นมา ต่อไปครับ ช่องสีเหลืองครับ ช่องสีเหลืองนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนช่องสีแดงครับ เพียงแต่ลด จำนวนลงมาก็คือเหลือแค่คูณ2นะครับ ถ้าเบี้ยของเราทับ ในสมการของเราทับลงไปในช่องนี้สมการนั้นก็จะได้คูณ2นะครับ ต่อไปครับ ช่องสีฟ้าครับ อันนี้ก็เป็น คูณ3เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคูณ3เฉพาะตัวเบี้ย หมายความว่า หากเบี้ยตัวใดวางทับลงไปในช่อง สีฟ้านี้นะครับ คะแนนเฉพาะตัวของเบี้ยตัวนั้นก็จะได้เพิ่มเป็น3เท่านะครับ อย่างเช่น เบี้ยตัวนั้นมีค่า2หากวางทับลงไปในช่องสีฟ้านี้ มันก็จะเพิ่มเป็น6เพราะมันคูณ3นะครับ ต่อมาช่องสีส้มครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับ สีฟ้าแต่ลดลงเหลือแค่ คูณ2นะครับ ช่องต่อมาครับช่องสีฟ้ากลางกระดานนี้นะครับรูปดาวนี้ จะมีความสามารถพิเศษ แบบเดียวกับ ช่องนี้ครับช่องสีฟ้า คูณ3นี่ครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นจุดเริ่มเล่นครับผู้เล่นคนแรกจะต้องวาง ตัวเบี้ยของเราทับลงไปในช่องนี้ด้วย และ ทุกช่องคะแนนพิเศษนะครับ สามารถใช้ได้ครั้งเดียวครับ ก็คือ หากเราใช้ความสามารถพิเศษของมันไปแล้ว ต่อให้เราเอามาวางตัวอื่นมาวางทับต่ออีกทีหนึ่งเราก็ไม่คิดคะแนนนะครับ ทุกช่องจะใช้ได้ครั้งเดียวครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวเบี้ยนะครับอยู่ในถุงอย่างนี้นะฮะ เขาจะให้มาทั้งหมด100ตัวนะครับ100ตัว ก็จะประกอบไปด้วยตัวเลข ก็จะมีตั้งแต่0ถึง20นะครับ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้เลข4เล็กๆนี่คือคะแนนเฉพาะ ของตัวเบี้ยนะครับก็คือ เบี้ยตัวนี้เลข14แต่มีคะแนนทั้งหมด4คะแนนนะครับ แล้วจะให้เป็นเครื่องหมาย บวกลบคูณหารมานะครับเครื่องหมายเท่ากับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้เป็นตัวแบงค์ตัวแบงค์ก็คือตัวว่าง ที่สามารถ ลงแทนที่ ตัวใดก็ได้นะครับ นี่นะฮะคะแนนก็จะมี คะแนนแตกต่างกันไปตาม ความยากง่ายนะครับ มีเครื่องหมาย บวกลบคูณหารมาให้ นะอันนี้ตัวแบงค์นะครับ ตัวแบงค์ไม่มีคะแนน แต่สามารถลงแทนตัวไหนก็ได้ ก็จะประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูการคิดคะแนนกันสักหน่อยนะฮะเผื่อหลายๆท่านอาจจะงงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่องตรงนี้คือ จุดเริ่มเล่นใช่ไหมฮะ ผู้เล่นคนแรกวางสมการลงไปแบบนี้ครับ8บวก2เท่ากับ10นะครับ8ทับช่องสีฟ้านี่นะครับ10ทับช่องสีส้มนะครับ วิธีการคิดคะแนนนะครับเราจะ คิดช่องคะแนนพิเศษก่อน8นี่ทับสีฟ้าคือคูณ3เฉพาะตัวเบี้ยนะครับก็คือ2คูณ3เท่ากับ6นะครับ3คูณ2ก็เท่ากับ6เหมือนกัน เราก็คิดอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็น6บวก2เป็น8บวก1เป็น9บวกอีก1เป็น10บวกอีก6นะครับคิดอย่างนี้นะครับบวกอีก6เท่ากับว่าสมการนี้ เราได้ทั้งหมด16คะแนนครับผม ต่อไปเป็นกรณีที่เราวาง ทับช่องคูณ2เฉพาะตัวแล้วก็คูณ2ทั้งสมการนะครับเหมือนกันอย่างนี้ ในกรณีแบบนี้ เราจะคิด ช่องคะแนนพิเศษ เฉพาะตัวก่อนนะครับก็คือ2คูณ2นะครับ2คูณ2ก็ได้4ใช่ไหมฮะ จะกับว่าตัวนี้มี4คะแนนเราจะคิดอย่างนี้ครับ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7บวกอีก1นะครับคิดแค่1นะครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นคูณ2ทั้งสมการบวกอีก1เป็น8บวกอีก3เป็น11แล้ว11ไปคูณ2อีกทีหนึ่งเท่ากับ22ครับสมการนี้จะได้คะแนน22คะแนนนะครับ คิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นจริงๆกัน ครับมันก็จะมีรายละเอียดในการ ลงตัวเบี้ยอยู่ นิดหน่อยนะฮะผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม ก็คือ เราสามารถนำตัวเบี้ย ตัวเดียวแบบนี้นะครับ บวกให้เป็น สองจำนวนคู่ แบบนี้ก็ได้ หลักสิบอย่างนี้นะฮะหรือบวกไปได้จนถึงหลักร้อยนะครับ อย่างนี้ ตัวอย่างเช่นผมลงอย่างนี้นะฮะ10นะครับนี่อ่านว่า10นะครับ บวก10 เท่ากับ 20 แบบนี้ หรือ แบบนี้ก็ได้นะครับ นำตัวเลข ตัวเดียวมาผสมกัน ได้ไม่เกินจำนวนหลักร้อยนะครับ ถ้าผมลงอย่างนี้ก็อ่านว่า102นะครับ แต่ แบบนี้ นี่นะ แบบนี้ แบบนี้ ไม่ได้นะครับเราจะไม่อ่าน102นะครับ เพราะตัวเลขตัวนี้มีค่าเป็น10อยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนของการเริ่มเล่นนะฮะ การเริ่มเล่นก็คือ เราจะให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสุ่ม ลงไปหยิบ ตัวเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายละตัวนะครับ ถ้าใครหยิบได้ตัวเลขมากที่สุดคนนั้นจะได้เริ่มเล่นก่อนนะฮะ สำหรับตัวเครื่องหมายและตัวแบงค์นี่จะมีค่าเป็น0นะครับ อย่างนี้คือหยิบได้เท่ากัน เริ่มหยิบใหม่ ใช้มือขวาล้วงก่อน แล้วมือซ้ายนะครับมาดูว่ามือไหนจะได้เริ่มเล่นก่อน อย่างนี้ มือซ้ายได้3มือขวาได้เครื่องหมายเท่ากับว่ามือซ้ายจะได้เล่นก่อนนะครับ หลังจากนั้น มือซ้ายก็จะล้วงเข้าหยิบ ตัวเบี้ยขึ้นมา8ตัวนะครับ ก็ได้มา เป็นอันนี้ แล้วก็มือขวา ก็หยิบ สุ่ม ตัวเลขขึ้นมา เหมือนกันก็ได้มาแล้วเป็นอันนี้ ทีนี้เราก็มาดูกัน ว่าผู้เล่นคนแรก คือมือซ้ายของผมเนี่ย เราจะลงสมการยังไงดี มีตัวเลขแบบนี้ คิดออกแล้ว อย่างนี้6คูณ2เท่ากับนะครับ เท่ากับไม่มีเราใช้ตัวแบงค์แทนอย่างนี้นะฮะตัวแบงค์นี่ใช้แทนอะไรก็ได้เท่ากับ12อย่างนี้นะครับ เมื่อเราลงไปแล้ว เราก็หยิบ เราลงตัวหมากไปเท่าไหร่เราลงตัวเบี้ยไปเท่าไหร่เราก็หยิบ ตัวเบี้ยเท่าเดิมขึ้นมาแล้วก็เติม ให้เต็มในแท่นวางของเรา เรามาดูการคิดคะแนนกัน6วางทับลงไปในช่องคูณ2นะครับ เห็นกันไหมฮะ เท่ากับว่า6มีค่า2คะแนนคูณ2ก็เป็น4นะครับ แล้วก็คิดตัวนี้ก่อน3คูณ3นะครับช่องสีฟ้าเท่ากับ9 4บวก2เป็น7บวก1เป็น4บวก2เป็น6นะครับขออภัย บวก1เป็น7อันนี้ไม่มีคะแนนบวก9เป็น16คะแนนนะครับถ้าเขาว่าสมการนี้ มือซ้ายของผม หรือผู้เล่นคนแรกได้ไปแล้ว16คะแนนนะครับ ต่อไป ผู้เล่นคนที่2มือขวา ก็ได้ตัวเลขประมาณนี้ จะลงยังไงอะ เราจะต้องลงให้ตัวเบี้ยของเรา มีส่วนสัมผัสหรือใช้ ตัวเบี้ยในสมการก่อนด้วยนะครับ ผมคิดออกแล้วผมลงนี้5บวก2นี่นะครับ เท่า7เท่ากับ7อย่างนี้ อย่างนี้ ก็มาคิดคะแนนกัน5ทับคูณ3นี่ก็เป็น2คูณ3เป็น6นะครับ ตัวนี้ก็ทับคูณ3เหมือนกันตัวนี้ก็มีค่าเป็น6เท่ากับ6บวก2เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น10บวกตัวนี้6ก็เท่ากับว่า สมการนี้ผมได้ มือขวาได้16คะแนนโอเค ก็ ประมาณนี้ ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมเราก็จะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงกระทั่งจบเกม จบเกมยังไง ก็คือ1ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเวลาหมดนะครับคือเราต้องมีเวลาเข้ามาควบคุมนะครับสำหรับเกมกระดานแบบนี้ 2ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ ลงเบี้ยหรือต่อสมการใหม่ได้อีกนะครับก็คือผลัดกันข้าม คนที่1ข้ามคนที่2ข้ามข้ามไป ข้ามมาข้ามกันไปข้ามกันมาแบบนี้ครบ3ครั้งนั่นคือเกมจบนะครับ แล้วเราก็มาคิดคะแนนหรือ ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเล่นจนเบี้ย หมดในมือนะครับและในถุงก็หมดเหมือนกัน อย่างนี้ก็เป็นการจบเกมนะครับ ครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับรายละเอียดก็ไปอ่านได้จากในคู่มือ ที่เขามีมาให้อีกทีหนึ่งก็อาจจะอธิบายละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายกว่าที่ผมอธิบายไป ก็หวังว่า คงจะชอบใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้ครับ สนุกด้วยได้ความรู้ด้วยสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ